มาแล้วครับที่
ถ่ายให้เห็นบะหมี่ด้วย
ที่ คุณอะไรนะเจ้าของร้าน
ก๋วยเตี๋ยวตะปุ้ยครับ
อ่า คุณปุ้ย
บอกคุณปุ้ย
ฮะ
คุณปุ้ยฮะ
อะไรปุ้ยนะ
ก๋วยเตี๋ยวตาปุ้ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตะปุ้ย
ตาปุ้ย
ตาปุ้ยค่ะ
ครับ มารุ่นหลานก็ชื่อ
อ้าวตะกี้น้องก็ผู้หญิงนะ
ชื่อปุ้ย ชื่อ
ชื่อชื่อปุ้ยเหมือนกัน
คือต้นกำเนิดก๋วยเตี๋ยวชื่อปุ้ย
อ๋อ อ๋อ เจ้าเจ้าของร้านก็ชื่อตาปุ้ย
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมแล้วก็ลูกสาวเลย
หลาน
หลานนี่ก็ชื่อปุ้ยเหมือนกัน
รุ่นหลาน ใช่ค่ะแต่ตาปุ้ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อครับครับนี่อันนี้ฮะอันนี้ครับ อันนี้คือที่น้องก็บอกว่าเป็นเมนูแนะนำก็คือถ้าท้องจำกัดให้กินสองอย่าง หนึ่งบะหมี่แห้งกับสองเส้นเล็ก น้ำต้มยำ อันนี้ก็คือบะหมี่แห้งน่าทานมากครับเนี่ย
สุโขทัยแท้
เออสุโขทัยแท้ใช่ไหม
ๆครับ
มีมะนาวด้วยต้องบีบไหม
ต้นกำเนิดครับต้องบีบมะนาวฮะ
ต้องบีบหรือเปล่า
ต้องบีบครับ
ต้องบีบเขาบอกว่า
แล้วที่นี่เขาจะใส่ถั่วลิสง
ไม่ใส่ถั่วฝักยาวเลย
ถั่วฝักยาวอยู่ข้างล่างครับ
ต้องใส่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวอยู่ด้านล่าง
อ๋อถั่วฝักยาวอยู่ข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยวผมคนให้ดูนะครับ
ถั่วฝักยาว เฉลียงเฉลียงเลย
อันนี้บะหมี่มีลูกชิ้นปลา
อันนี้น้ำต้มยำ
มีหมูแดงผมยังไม่ได้สั่งฮะ
น้ำต้มยำ
เฉลียงครับ
อ๋อหั่นเฉลียง
ครับเยอะอยู่ข้างล่างเยอะครับครับ
อ๋อหั่นเฉลียงอ๋ออ่าเหรอนี่ถั่วฝักยาวหั่นเฉลียง เออมีน้อยนะ ถั่วฝักยาวน้อยสัมพันธ์
เอาดิของนะ
เออสัมพันธ์นี่เป็นอดีตสสสุโขทัยครับคุณสัมพันธ์ตั้งเบญจผลแล้วก็ เที่ยวนี้ก็จะลงสมัครในเขต
สอง
สองสุโขทัย อำเภอ
บรรดาลานหอยคีรีมาศ และอำเภอกงไกรลาศบางส่วน
เอ่อ อำเภอกงไกรลาศอืม อันนี้เขาบอกไม่ต้องปรุงนะเอ่อให้ชิมก่อนปรุง เพราะส่วนใหญ่มาถึงเนี่ยเอาเลย เจ้าของร้านร้องไห้เลย มาถึงก็เติมนู่นเติมนี่ลงไปเขาอุตส่าห์ทำไว้อย่างดี อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเป็นผู้สมัครสุโขทัยเหมือนกันนะครับน้องเปิ้ลโน่น
สวัสดีค่ะ
น้องเปิ้ลเขตหนึ่งเขตหนึ่งสุโขทัยนะครับคนนี้คือฮามาก
ค่ะ
เพราะว่าอ้าวอธิบายว่าเป็นใครมาจากไหนยังไง
ก็เปิ้ลนะคะประภาพรชัยวัฒน์เกาะค่ะผู้สมัครสสเขตหนึ่งเบอร์เก้าจังหวัดสุโขทัยนะคะเปิ้ลเป็น นักธุรกิจอยู่ในจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะแล้วก็ ทำงานเพื่อสังคมทำงานให้กับจังหวัดแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการกุศลนะคะให้กับจังหวัดสุโขทัยครั้งนี้ขออาสาตัวมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัย
จังหวัดแต่เฉพาะรุ่นใหม่ นี่
เป็นอดีตประธาน วาย ซี ด้วยค่ะ
อดีตประธาน วาย อี ซีด้วยแล้วอยู่หอการค้าด้วยไหม
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นรองประธานหอการค้าค่ะแล้วก็เป็นเลขาธิการหอการค้าจังหวัดด้วยค่ะ
อ่าเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัด เลขาธิการหอการค้าจังหวัดอ่า
อยู่ในกลุ่มของพ่อค้าแล้วก็กลุ่มของพาณิชย์ด้วย
โอเค เบอร์เก้า
เบอร์เก้าค่ะ
ที่เขตหนึ่งนะครับ
เขตหนึ่งค่ะ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์บัตรใบที่สองเบอร์ยี่สิบหก อร่อยมากครับ เนี่ยผมชิมแล้วตะกี้
อร่อยแล้วไม่ต้องปรุง
ปรุงมาเป๊ะเลยไม่ต้องปรุงนี่ถ้าไปปรุงนะ ร้านก็เสียหายหมดเลยนะ อร่อยมากๆครับ
เอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องมีถั่วฝักยาว แล้วต้องหั่นเฉลียงด้วยนะคะ
อืม อืมอืมอืม แต่ ของผมนี่ไข่น้อยไปหน่อย คือตั้งใจจะมากินเป็นกำ
เป็นเป็นเพราะว่าเขาหั่นเฉลียง เขาหั่นเฉลียง
อร่อยครับ
เอาบุ้งลวกมัน
แล้วก็อันนี้เนี่ย คือ ต้มยำ แต่ว่า เอ่อเปิ้ลเขาแนะนำว่าอย่าให้เอาเส้นเล็ก เอ่อบะหมี่นี่ขอให้เป็น แห้ง แนะนำว่าเป็นเส้นเล็กเพราะว่าเขาบอกเส้นเล็กเขานี่พิเศษเหนียวนุ่มมากเพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งน้ำให้สั่งเส้นเล็ก ก็เดี๋ยวก็จะลองสั่งดู นะครับทานด้วยกันไหมครับ
ที่ไหนที่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ส่ง สดไปให้ แฟนแฟนเพจดูหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตทานกับพรรคพวกไปพลางๆนี่ดรหม่อมราชวงศ์ศศิพริน
สวัสดีครับ จันทรทัศน์
นามสกุล
กันทรทัศน์
จันทรทัศน์ เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งทีมเศรษฐกิจเที่ยวนี้เนี่ยพร้อมมากมีทั้งดรพิสิทธิ์ ลีอาธรรม นะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหา ต้มยำกุ้งตอนเกิดวิกฤตคราวนั้นในรัฐบาลชวนสองแล้วก็ประสบความสำเร็จมาอย่างดีนะครับจนเราสามารถใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ หมดในเวลาต่อมานะครับ หม่อมราชวงศ์ศศิพรินนี่ก็เป็น รักษาการ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของแบงก์อิสลามมาแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท ที ที แอนด์ ที มหาชนแล้วก็เป็น ซี อี โอ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยุธยา มหาชนจำกัดนะครับจำกัดมหาชน ก็อันนี้ก็คือมีประสบการณ์อันนี้
ถั่วฝักยาวซอย
คิดตังค์หรือเปล่า ทีนี้มามาแบบเออ เต็มที่เลยถ้ากินแต่ถั่วก็เอาเลย นี่ก็เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งของทีมเศรษฐกิจนอกจากคุณเกียรตินะครับมาดามเดีย แล้วก็มีอลงกรณ์มี เอ่อ เอ่อ ดร.อิสระ แล้วก็มีดร.สรรเสริญสมารลาภา ดร.สามารถราชพลสิทธิ์แล้วก็ใครต่อใครหลายคนถัดจากนี้เนี่ย ทุกท่านจะเห็นบทบาทของทีมเศรษฐกิจประชาธิปัตย์มากขึ้นเพราะจะออกมา ให้ความเห็นเรื่องทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตหลังการเลือกตั้งเป็นระยะจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งครับและถ้าเรามีโอกาสเข้าไปตั้งรัฐบาลเนี่ยเราจะเดินหน้า วิสัยทัศน์นโยบายเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมที่ทีมเศรษฐกิจทีมเนี้ย ดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ขอใช้เวลาตรงนี้ถ่ายทอด ข้อมูลให้แฟนเพจได้รับทราบนะครับ ทั่วประเทศอันนี้ อารัน อารันก็เป็น ทีมสำคัญในคณะทำงานของผมที่ช่วยกันอยู่ทุกเรื่องในตัวจากศูนย์อำนวยการเลือกตั้งของพรรคแล้วก็เป็น ผู้สมัครบัญชีรายชื่อคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์เที่ยวนี้ ขอบคุณมากครับ บะหมี่เริ่มเย็นแล้วครับ <laughs> ขออนุญาตทานก่อน
ท่านคะอันนี้
ทานด้วยกันไหมครับ
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก
ที่
เอออันนี้เส้นเล็กเส้นเล็ก
เส้นเล็กน้ำ
อ้าวนี่นี่
ต้องเป็นเส้นเล็กสุโขทัยค่ะ
นี่คือเส้นเล็กอ่า
มา
นี่สูตรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแท้
อันนี้เอาออกไม่สวย
ดั้งเดิมเลย
สัมพันธ์ทำอะไรกับมันไปแล้ว
อ่า
นี่คือเส้นเล็ก
เรียบร้อย
ที่ที่ คุณเปิ้ลก็บอกตะกี้เอาผมชิมนะ
ค่ะ
ผมชิมกันแล้วกัน
เพราะเส้นเล็กสุโขทัยจะไม่เหมือนเส้นเล็กที่อื่นค่ะท่านจะเหนียวนุ่ม
อ๋ออันนี้ทำที่สุโขทัยเหรอ
เหนียวนุ่มแล้วก็เส้นเล็กจริงๆค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอแล้วต่างกับเส้นจันทร์ยังไง
ค่ะ เส้นจันทร์จะใหญ่กว่าค่ะท่านแต่ความเหนียวจะไม่เท่าเส้นเล็กค่ะ
อ๋อนี่เส้นเล็กกว่าอ๋อเหรอ
นี่คือเส้นสุโขทัย
อ่าอ่า
เส้นสุโขทัยค่ะ
แสดงว่าอันนี้คงใส่แป้งมันเออคงใส่
ที่นี่
แป้งอะไรนะที่มันเหนียว
แป้งมันค่ะ
ขึ้น
แล้วที่นี่จะเน้นเรื่องมะนาว
อืม
มะนาวไม่ใช่มะนาวขวดมะนาวอะไรต้องมา
อืม
บีบมาเลย
อืมอืม
ต้องมะนาว
เปรี้ยวถึง
อืมอืม
สดค่ะ
แล้ว
อืมอืมอืม อร่อยจริง อร่อยจริงครับขออนุญาตเติม
เติมถั่ว
เติมถั่ว
ถั่วเขาก็นิ่ม
จะได้รู้สึกว่าถึงสุโขทัยหน่อย
สุโขทัยจริงร้านนี้คือต้นตำรับ
เออเส้นนุ่มจริง เขาบอกว่าขออนุญาตใส่กากหมูหน่อยผมก็เลยบอกว่าใส่เยอะหน่อย อืม กินแล้วสดชื่นเลยกากหมูเนี่ย ลงตัวเลยครับ
และที่นี่เนี่ยถั่ววันต่อวันนะ
อืม
เออ
เด็ดมาเลยนะฮะ
ครับวันต่อวันเลยครับ
อืม
ถ้าไม่หมดไม่เอากลับมาขายที่รุ่งขึ้น
อืม
ดีครับ
เพราะเรื่องถั่วเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ มันมันเป็นรายวัน ท่านทานอะไรนะเนื้อเนื้อ ข้าวเนื้อนะ
เหมือนฝัน
ไม่ไม่ใช่
ได้ดังฝัน
ข้าวเนื้อไม่เหรอ อยากให้ท่าน
ทานด้วยกันไหมครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ
ก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้อได้ไหม
ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วท่านจะไปไหนต่อคะ
อืมทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จถัดจากนี้ก็จะไปสามจุดเฉพาะสุโขทัยวันนี้จุดที่หนึ่งเริ่มต้นที่เขต
ศรีสัชนาลัยเขตสี่
ศรีสัชนาลัยเขตไทยสมัคร
รวมล้นเหลือครับ
รวมล้นเหลือ
แล้วพื้นที่นั้น
ศรีสัชนาลัย
จะเน้นเรื่องพืชผลการเกษตร
ไม่เป็นไรเอ่อเอ่อแฟนเพจอยู่แล้ว
ครับ
จุดที่สอง
มาที่อำเภอคีรีมาศ
คีรีมาศเขตของสัมพันธ์ตั้งเบญจผลเบอร์
เบอร์สองครับ
เบอร์สองส่วนพรรคเบอร์ยี่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะลืมเบอร์พรรคและยุ่งหัวหน้าสอบตกคนแรกไม่ยุ่ง สามจุดที่สามมาเขตหนึ่งกลับมาที่เทศบาลสุโขทัย น้องเปิ้ลเบอร์เก้า
ครับ
นะครับวันนี้ก็สามจุดและหลังจากนั้นไป พิษณุโลกไปนอนพิษณุโลกพรุ่งนี้หาเสียงเขตหนึ่งแล้วก็หาเสียงจังหวัดพิษณุโลกเสร็จแล้วไปปราศัยที่ นครสวรรค์ก่อนกลับกรุงเทพครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยกันครับ แต่ต้องจ่ายตังค์เองนะ
ไม่ไม่ทานทางเพจไม่ต้องเสีย
ขอบคุณมากครับ บ้านก็ขาย